สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้ทุกคนครับมื้อนี้เขยอุบลสิพามากินก้อยขมกับต้มแซ่บพี่น้อง นี่ก้อยขมฉลองเขียงใหม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งเขียงเก่า <laughs> เขียงเก่าแตกเป็นแตกเลยพี่น้อง แตกคัก ว่าล่ะ แตกแงะเลยเอ้ยเอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ซื้อเขียงใหม่แล้วพี่น้อง เห็นเขียงงามๆใหม่ๆก็เลยอยากฉลอง <laughs> ฉลองก้อยขมเนาะพี่น้อง กับกะหล่ำนี่กะหล่ำหัวหนึ่งไว้แต่ใส่แกงอ่อมพี่น้อง นี่ขวดเลือด อันนี้เพี้ยครับเพี้ยต้มแล้วครับเพี้ย นี่ดี อันนี้ดีขมๆไปใส่ก้อยพี่น้อง อันนี้น้ำซุปครับน้ำซุปกระดูกหมู พริกผัก พริกข้าวคั่วชูรส พี่น้องก็สิว่าคือเฮ็ดกระปุกน้อยแท้บ่พริกข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะคือเขยอุบลแบบปั้นมือต่อมือนะพี่น้องมันจังหอมนะครับ กระปุกน้อยๆปั้นมือต่อมือหอมๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้น้ำตกหมู ตกเนื้อพี่น้อง นี่เนื้อไปเฮ็ดลาบก้อยซอยจุ เดี๋ยวเขยอุบลสิพาไปเบิ่งหน้าร้านพี่น้อง นี่เดี๋ยวให้เบิ่งต้มก่อน โอ้โห กำลังเดือดเลยพี่น้องต้ม เดี๋ยวตักให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตักให้เบิ่งก่อนมันหยังแหน่ นะพี่น้องเป็นเครื่องในมันน่ะนะพี่น้องมีปอดมีม้ามมีหยัง เอาปิดฝาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน้าร้านเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปแบบเลี้ยวๆเลยบ่ปิด งาน7 โมงกว่าแล้วเด้อพี่น้องบ่ค่อยมีคนปานใด <coughs> นี่ก็ร้านเขยอุบลคือกันครับ บักแตงโมพี่น้องแตงโม หน่วยละ30 บาท2 หน่วย50พี่น้อง โอ้พี่น้องสิได้ยินเสียงบ่เนาะมันเสียงดังพี่น้องรถหลาย รถกำลังมา โอ้ตะเวนกำลังขึ้น <laughs> งามๆเด้อพี่น้องตะเวนขึ้นแล้ว เนี่ย ครับหน้าร้านพี่น้อง นั่นเนื้อลาบงามๆเนาะพี่น้องเนาะตกเนื้อน้ำตกหมู นี่ <laughs> เพื่อความสำบายใจเนาะพี่น้องเนาะสำบายใจทั้งผู้ขายทั้งผู้ซื้อทั้งลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่รายการตำบักหุ่งของสาวอุบลพี่น้อง ราคาเก่าๆเดิมๆบ่แพงพี่น้อง นะพี่น้องเดี๋ยวเสียเพิ่งฟังสงขามร้านเนาะพี่น้องฟังปทุมเนาะอันนี้อยุธยาพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง การบริหารส่วนตำบลพยอม พี่น้องไปแซ่บๆน้ำกันครับ
มาพี่น้อง สาวอุบลสิพามาเบิ่งแฟนสาวอุบลสับเฮ็ดก้อย เพื่อจะกินก้อยกับต้มเลยพี่น้อง
เสียงดังครับเด้อพี่น้องอยู่ติดถนนเนาะพี่น้องเนาะ กินก้อยฉลองเขียงไหมพี่น้อง ฟักก่อนสับเนื้อก่อน ก็จะบอก
สับแล้วแล้วพี่น้อง
ใส่หม้อแล้วพี่น้อง ใส่เลือดจังหน่อย
หม้อน้อยๆนี่ก็คือเป็นหม้อคนก้อยเด้อพี่น้อง คนก้อยโดยเฉพาะคนลาบโดยเฉพาะ
ใส่น้ำปลาเนาะพี่น้อง พริก
ผงชูรส
รส
ข้าวคั่ว
นี่พี่น้องแนวแซ่บ
อี
ตามด้วยต้นหอมผักช
ต้นหอมผักีชี คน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 
เนาะต้นน้ำปลาจังหน่อยเนี่ย รสซีมดอกแซ่บอยู่แล้วมันใจฝีมือเจ้าของเนาะพี่น้องย่าเปล่า ให้พี่น้องมึงดู ไปพี่น้องไปกินแซ่บๆน้ำกันครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับผมมื้อนี้พ่อครับผมเขยอุบลคนละเอียดครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ก้อยขมๆพี่น้อง มีก้อยแล้วก็ต้องมีต้มพี่น้องก้อยขมต้มแซ่บพี่น้อง จัดผู้เดียวเก่าพี่น้องหน้าห้อง เฮ็ดมาตลาดใหม่ๆเลยพี่น้องกินข้าวเหนียวน้ำครับมื้อนี้กินกับข้าว ผักกะสิมี ผักกระถินอ่อนพี่น้อง แล้วก็มียอดน้ำยอดกระถิน แล้วก็บะเขือ กับใบโหระพาพี่น้อง ครับผม ก่อนที่ไปกินก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อนะครับบ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบน้ำเนาะครับเนาะ แต่ว่าผู้ใดมักกินผู้ใดเป็นสายเนื้อก็มาแซ่บๆน้ำเขยอุบลครับ ก่อนที่ไปกินก็ฝากพี่ฝากน้องให้นะครับเด้อฝากสาวอุบลคนเขมราฐเนี่ยนะครับมีเทั้งเพจมีเทั้ง YouTube ครับผม เพจก็ชื่อเดียวกันครับสาวอุบลคนเขมราฐครับผม มาพี่น้องบ่เว้าหลายครับแซ่บๆครับผม เข้าก่อนเนาะพี่น้อง บ่ได้ถอดฮอดปอกแขนเด้อพี่น้อง <laughs> มาแต่ตลาดมาพี่น้อง มาแต่ตลาดหิวข้าวพอดี จัดก้อยกันนะว่ะ เข้ากันปัญญัง <laughs> สดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง ยอดผักกฐินอ่อนพี่น้อง เขาเจ้าเก็บมาขายให้นะ ใส่กับตำบักหุ่ง เคยผมก็เลยแบ่งขึ้นมากินกับ ฝนก็จักจังไรดอกพี่น้องมาหันแดดๆเป็นตะตกอีก เด็ดอีหลีเด้อพี่น้อง ต้มเปื่อยๆพี่น้อง จะกินรสใดจังใดปรุงเอา ต้มเปื่อยๆต้มแตะเช้าแล้ว เพิ่นว่าอยากกินก้อยฉลองเขียงใหม่ <laughs> เขียงเก่ามันพังพี่น้อง มันแตกนะ ตอนนี้ลุงเพิ่นมาขายเขียงให้ เขียงไม้ขามแล้วว่ะ อันก้อนที่มันแตกเป็นไม้หยังวะระวัง ไม้เข่งกับไม้แดงนี่แหละพี่น้อง มันก็แตก เขียงไม้ขามเมืองเห็นเขียงงามๆบ้าเขียงงามๆกับเนื้องามๆก้อยกันนะ <laughs> ก้อยฉลองเขียงใหม่เพิ่นว่า <laughs> หาแต่แนวฉลองละเคยบ่น <laughs> คนอื่นฉลองหมื่นทรัพย์แสนทรัพย์เคยบ่นฉลองเขียงใหม่พี่น้อง <laughs> แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มันกับยอดกฐินกับเข้ากันปะเนี่ยพี่น้อง ยอดมันแซ่บ ถ้ากฐินหน่อยก็เข้ากัน ยอดก็เข้า สรุปเข้าหมดทุกอย่าง บ่ค่อยมีเอ็นแก้วปานใดพี่น้องเอ็นแก้วบ่เหลือ ตักให้ลูกค้าบ่ <laughs> เกือบมันบ่ได้กินเจ้าของลืมจงไว้พี่น้อง ตักให้ลูกค้าก่อน ซื่นใจ ลืมตัวพี่น้องมีต้นหอมนำ ต้นหนึ่ง นี่ก็เข้ากันดีเป็นอย่างนี้ครับก้อย ต้องสดเนาะพี่น้อง ยังหอนๆอยู่เลยนี่พี่น้อง พี่น้องได้ยินอยู่บ่ มาเฝ้าเด้อ ฝ่าห่วงยางคักเลยพี่น้องมืดมากเลย มันเป็นอย่างดอกธรรมะตอนนี้ก็คือ <laughs> เรียบร้อย มันเป็นระเบียงหนาห้องนะพี่น้องสาดมาทางดิ เต็มเต็มเลยแหละ อ๋อพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เคยวนเฮ็ดกับเฮ็ดเผ็ดเติบอยู่แต่ว่า มันต้องมากัดลูกโดดนั่นนะพี่น้องเนาะ ของก้อยมันต้องกัดลูกโดด ขอมาครบพี่น้องมันจะเย็น แซ่บคือเก่าพี่น้อง วิตาบ่มีหมูแย่ง <laughs> อ่อนๆอยู่ครับ พริกใส่กระเทียมใส่เนาะพี่น้องเนาะ กินก้อยเผ็ดๆแล้วมาซดต้มร้อนๆเนาะพี่น้อง <laughs> สมอยากบ่ได้กินโดนพี่น้อง โดนๆกินเทื่อ มื้อใดคิดอยากอีหลีพี่น้อง บางเทื่อเฮ็ดให้ลูกค้ามันปั่นบักพริกปั่นบักขั่วใหม่ๆนี่เฮ็ดก้อยตะเลิกนี่หอมหอมเลยพี่น้อง หอมบักพริกหอมข้าวคั่ว คิดอยากแล้วแบบ ขวัญเนาะ เข้ากันขนาดพี่น้อง ก้อยขมๆแล้วมาซดต้มร้อนๆขมๆแซ่บๆ ยังเหลืออยู่พี่น้อง มันซ่อนมะเขือดีพี่น้องอ่อนๆขาวอยู่ขนาด ซื่นใจพี่น้อง สมอยากอยู่ครับบ่ได้กินโดน <laughs> มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินก้อยขมๆครับต้มกับขมเหมือนกันพี่น้องต้มแซ่บขมๆ มีกระเทียมมีลูกโดดโอ้เข้ากันปานหยังพี่น้อง <laughs> กินอยู่หน้าห้องเซาคือเก่าครับ ฝนก็เริ่มสิมาแล้วแฮงย่านตะบ่แล้วอยู่ ฟ้าฮ้องหึมๆอยู่ว่าคั่นนี่พี่น้อง ก็จังไดก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อกับบ่กินดิบนำเลยเด้อครับเด้อ กินบ่สุภาพกินมุ่มม่าม มีเสียงดอกเสียงดังในการกิน เสียงรบกวนอีหยังก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อ จังไดก็เขยอุบลก็ฝากเลยนะครับฝากสาวอุบลคนเขมราฐเลยนะครับฝากไปเป็นกำลังใจให้เลยนะครับเด้อส่องน้องใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำเลยนะครับเด้อเพื่อที่สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาพ้อพี่พ้อน้อง ทุกมื้อ5 โมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ